ในร้านของคุณเนี่ยเหมาะกับแบบตรงหรือว่าแบบ L มากกว่ากันนะคะ วันนี้ยิ้มเลยพามาตั้งให้เห็นนะคะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใน Mister Cashier นะคะ แน่นอนค่ะว่าในเพจนี้จะต้องมีเคาน์เตอร์สำหรับคิดเงินในร้านค้าต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเลือกรุ่น เลือกลายไม้ เลือกสีสันที่จะไปวางเป็นแคชเชียร์ภายในร้านค้าของเราในธุรกิจของเรานะคะ มันก็ยังมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ ที่เป็นคำถามเรียกได้ว่า จะเป็นคำถามแบบยอดฮิตเลยไหมนะคะ วันนี้เดี๋ยวยิ้มจะลองพาลูกค้านะคะ มาคิดไปด้วยกันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคะ ในร้านของคุณเนี่ยเหมาะกับแบบตรงหรือว่าแบบ L มากกว่ากันนะคะ วันนี้ยิ้มเลยพามาตั้งให้เห็นนะคะ ทั้ง สอง แบบเลยนะคะ ก็จะด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์แบบตรง ส่วนด้านนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์แบบ L แต่ก่อนที่ยิ้มจะไปเจาะว่าแบบตรงเนี่ยมันแอบดีกว่าแบบ L ยังไง แล้วแบบ L ก็แอบเจ๋งกว่าแบบตรงแบบไหนนะคะ มาเคาะรายละเอียดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยอ๋อพอฟังแล้วแบบวันนี้ยังไงก็ต้องได้ไปนะคะ เป็นไอเดียอย่างน้อยๆเนี่ยพอลูกค้าตั้งใจฟังแล้วก็แบบอ๋อร้านของเราต้องตรงเลยแหละคุณยิ้มต้องตรงเลยพอฟังมาแล้วยังไงก็ต้องตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือร้านค้าของคุณลูกค้านะคะ พอตั้งใจฟังลงรายละเอียดไปพร้อมกันแล้วกับ Mister Cashier วันนี้ก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบ ไม่ L ไม่ได้แล้วพอฟังแล้ว L เลยแหละยังไงที่เราจะต้องทำงานแล้วเหมาะกับการคิดเงินของเราเหมาะกับสินค้าของเราเหมาะกับ layout ที่หน้าร้านของเราเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเคาน์เตอร์ตัว L วันนี้ตั้งใจฟังเลยนะคะ ยิ้มจะไปคุยทีละแบบเลย เราจะเริ่มแบบ L หรือแบบตรงดีคะ แบบตรงโอ้โหมีเสียงตอบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันที่แบบตรงนะคะ แบบตรงตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าถึงเขาจะตรงแบบนี้ แต่เขาก็ยังมีฟังก์ชันให้เราได้ใช้งาน step นี้นะคะ จะเป็น step ที่เราจะวางจอคอมพิวเตอร์วางเครื่อง พี โอ เอส นะคะ แต่ว่ายิ้มไม่ได้มาวางจำลอง เราจะได้ไม่บังหน้ากันเลยยิ้มจะได้ตั้งใจอธิบายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่แบบตรงเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันเป็นได้มากกว่าเธอนะคะ แบบพอยืนแล้วแบบหันไปชำเลืองแบบ L ด้วยหางตา แล้วก็ฉันทำได้มากกว่าเธอนะคะเคาน์เตอร์แบบตรงนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ มันสะดวกในการจัดวางมากกว่า เอาละค่ะ สะดวกยังไง ลองคิดภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย จะต้องสั่งเคาน์เตอร์แบบตรง แล้วก็เอาไปวางที่หน้าร้านของเราโดยที่ไม่กล้าตัดสินใจว่าเราจะวางตรงนี้ถาวรไหม เราจะย้ายไหม เราจะ move ไหม เราจะเปลี่ยนทางเดินลูกค้าไหมใด ๆนะคะ ความสะดวกในการจัดวางของเคาน์เตอร์แบบตรง คือสามารถไปวางตรงไหนก็ได้ วางอย่างไรก็ได้ มีข้อจำกัดได้น้อยมาก ไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยวางตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีหาง L ออกมา อุ้ยวางมุมนี้ไม่ได้นะคะ เพราะตัว L ทางด้านนี้มันเป็นบางทางเดินเข้าออก ไอตัว L ด้านนี้เออบางทางเดินเข้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องกังวลในข้อนั้น พอเป็นเคาน์เตอร์ในลักษณะตรงๆค่ะ มันสะดวกในการจัดวาง เต็มที่แค่เลือกนะคะ ว่าอยากให้ส่วนที่เป็นสูงอันเนี้ยอยู่ด้านนี้ หรือว่าอยากจะให้ส่วนสูงย้ายมาอยู่ด้านนี้ แล้ว step เตี้ยวางถุงมาอยู่อีกด้านนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การจัดวางนะคะในลักษณะเคาน์เตอร์แบบตรงจะสะดวกมากกว่าอย่างรูปที่ยิ้มขึ้นตัวอย่างให้นะคะสำหรับข้อแรกเลยสะดวกในการจัดวาง ส่วนข้อที่สองนะคะที่ยิ้มอยากจะบอกนั่นก็คือมันสะดวกในการเดินเข้าออก เวลาที่เป็นเคาน์เตอร์ตัว L อะค่ะ มันจะต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นหาง L ออกมา การจัดวางของเราเนี่ยจะต้องวางผังวาง layout เลยว่าเราเนี่ยจะเดินเข้าทำงานด้านไหน แล้วเอาเคาน์เตอร์ตัว L ปิดที่มุมไหนเพื่อไม่ให้ลูกค้าเดินเข้ามาหรือมีใครบุกรุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีข้อจำกัดว่าต้องเดินเข้าทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเป็นเคาน์เตอร์ตรงๆแบบนี้สมมติว่าเราตั้งแบบนี้เราก็ไม่ได้ชิดทางใดทางหนึ่งวางเป็น center ตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่จะเดินเข้าทางไหนก็ได้เดินยังไงก็ได้อาจจะเดินเข้ามาทางนี้มาปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เดินเข้าทางด้านนี้มาปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะมันเดินเข้าออกเพื่อเข้ามาทำงานในจุดๆคิดเงินตรงเนี้ยได้สะดวกสบายมากขึ้นและข้อที่สามนะคะที่เคาน์เตอร์แบบตรงแบบนี้จะรู้สึกได้ว่ามันยืดหยุ่นแล้วแบบโอ้ฉันทำได้มากกว่าแล้วมีทำให้เจ้าของธุรกิจนะคะรู้สึกว่ามีความสนุกมากขึ้นนะคะจากรูปตัวอย่างรูปที่สองนะคะจะเห็นว่ามีการวางรวมกันเป็นกลุ่มได้ อันนี้อาจจะเป็นจุดคิดเงิน station ที่หนึ่ง station ที่สองใส่ number จุดคิดเงินแคชเชียร์หนึ่ง สอง สาม สี่เชิญลูกค้าที่แคชเชียร์สามแคชเชียร์สองอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำให้หน้าร้านของเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ยืนปฏิบัติหน้าที่การแบบเรียงเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาก็มีความรู้สึกว่ามีจุดให้บริการหลายจุดหรือลูกค้าเดินเข้ามาก็มีความรู้สึกว่าจุดคิดเงินของเราเนี่ยดูใหญ่โตมากเลยวางเรียงกันยาวๆเลยมีเจ้าหน้าที่รอดูแลลูกค้าหลายๆท่านพร้อมๆกันอันนี้คือง่ายๆนะคะมันสามารถที่จะรวมกลุ่มกันนะคะเป็นจุดคิดเงินและมันก็สามารถแยกกันด้วยสำหรับรูปด้านล่างนะคะถามว่าแบบแยกเนี่ยเหมาะกับอะไรเป็น layout ที่เราต้องการให้มี space ของเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาทำงานก็แล้วหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะคะการแยกอันนี้นะคะจะมีประโยชน์มากๆถ้าสมมุติว่าร้านค้าของเราเป็นร้านที่เน้นในเรื่องการจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมตามเทศกาลหรือใดๆอาจจะช่วงนี้สมมุติถ้าเกิดว่าเราขายของที่ช่วงปิดเทอมจะขายดีเราก็สามารถจัดกิจกรรมในสินค้าที่มันขายดีช่วงนี้ได้ยกเจ้าแคชเชียร์ตัวนี้นะคะอาจจะไปวางที่มุมสินค้าตรงนั้นหรือไปวางที่หน้าร้านหรือช่วงปีใหม่ขายดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าสินค้าของเรามีอะไรที่สามารถที่จะซื้อเป็นของขวัญได้หรือว่าสามารถเรียกแขกได้สามารถยกเจ้าตัวแคชเชียร์เนี่ย อาจจะไปวางที่มุมหน้าร้านที่เข้ามาแล้วสะดุดตาหรือแม้กระทั่งว่าสมมติว่าธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะไปจัดรายการด้านหน้าอาคารของเราเลยไปออกบูธไปโปรโมทไปทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นนะคะเราไม่ต้องไปหาเคาน์เตอร์ที่มีความรู้สึกว่าจะหาอะไรไปดีเดี๋ยวไปตั้งบูธแล้วลูกค้าเยอะๆแล้วอยากให้รู้สึกว่า expert อยากให้รู้ว่าแบบดูโปรดูมืออาชีพหรือเอาไปจัดกิจกรรมเฉพาะสินค้ามาใหม่สินค้าจัดโปรอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ยกตัวนี้นะคะไปวางใน area ที่เราจัดกิจกรรมเอาไว้หรือว่าวางใน area ที่สินค้าขายดีสินค้าที่เราต้องการโปรโมทเราก็นำไปจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมได้เลยนะคะมันสะดวกมันยืดหยุ่นแล้วมันก็ยกย้ายได้สบายสำหรับเคาน์เตอร์แบบตรงเพราะว่าหน้างานหรือจุดที่เราจะไปวางจัดกิจกรรมหรือว่าหน้า area ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดสมมุติเป็นตัว L เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจะไปวางแล้วจะหันพอดีไหมมันมันมุมเดียวกันหรือเปล่าแต่อันเนี้ยเราเอาไปวางเราก็ตั้งได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเขาเรียกว่าจริตในการทำงานหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยอ๋อมันประมาณอย่างที่คุณยิ้มเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วผมควรจะต้องเลือกแบบตรงนี่แหละแต่ มองดูเคาน์เตอร์ตัวนี้เราก็รู้สึกว่ามันเล็กเกินไป สมมุติว่าธุรกิจเราอยากจะมีที่วางของเยอะๆ คุณสามารถเลือกเรามีรุ่นที่มันยาวกว่านี้นะคะ สามารถสั่งไปได้ แต่เนี้ยคือมาวางเป็นไอเดียว่าเวลามันเป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์ในลักษณะตรงแบบเนี้ยมันก็สะดวกสบายนะคะ เริ่มจากข้อแรกนะคะ ก็คือสะดวกในการจัดวาง เราไม่ต้องกังวลว่ามุม L ซ้าย มุม L ขวาไม่ต้องมีความลังเลตรงนั้น สอง คือสะดวกในการเดินเข้าออก เดินเข้าทางซ้าย เดินเข้าทางขวาก็สะดวกเช่นกันนะคะ และข้อสามนะคะ สามารถที่จะวางรวมกัน วางแยกกันนะคะ ในเวลาที่เราต้องการจัดกิจกรรมออกอีเวนต์ออกบูธหรือว่าโปรโมทสินค้าใดๆนะคะ ก็สามารถยกย้ายไปวางได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วฝั่งเคาน์เตอร์ตัว L เริ่มแบบ ฉันเหลืออะไรอะฉันฉันเหลืออะไรให้ดีบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเวลาเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เวลาคิดเงิน แล้วก็ถ้าหน้าร้านของเราเลือกเคาน์เตอร์คิดเงินเป็นลักษณะตัว L แล้วเนี่ยอะไรที่โดดเด่นมากกว่า อะไรที่ดูเป็นประโยชน์ ดูเป็นแบบอ๋อมันต้อง L แหละร้านเรามันต้อง L อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสามข้อเหมือนกันค่ะยิ้มเคาะประเด็นออกมาให้คล้ายๆกัน แล้วก็ดูเปรียบเทียบได้ง่ายๆเช่นกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกนะคะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเคาน์เตอร์ตัว L ทำได้มากกว่าเคาน์เตอร์แบบตรงนั่นก็คือมีความเป็นส่วนตัวมากกว่านะคะ ถามว่าความเป็นส่วนตัวคืออะไร แบบยังไงเป็นคน introvert เป็นคนแบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครมันไม่ใช่นะคะคำว่าเป็นส่วนตัวเนี่ยมันเป็นในเชิงของ การทำงานเป็นในเชิงของความปลอดภัย เวลาที่เป็นเคาน์เตอร์ตัว L เนี่ยมันก็จะมีปิดด้านข้างอย่างที่ลูกค้าเห็นภาพเพิ่มเติมนะคะ ด้านข้างที่เป็นตัวโต๊ะที่เราวางคอมพิวเตอร์คิดเงินเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีมุม L เข้ามา เวลาที่เราทำงานจริง ๆ เวลาที่เราให้บริการลูกค้าจริง ๆ หรืออะไรใด ๆนะคะ มันจะยากมากที่ลูกค้าจะเข้ามาในบริเวณนี้ได้ ในมุมนี้ได้ คือมันส่วนตัวมันปิดบริเวณ สมมติว่าถ้าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราเก็บเงินคิดเงิน ใส่เครื่องคิดเงินหรือว่าต่างๆ นานานะคะ มันทำให้รู้สึกว่าคนทำงานด้านในเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น รู้สึกว่า organize หรือว่าจัดการภายในบริเวณ area ตรงเนี้ยได้เขาเรียกว่าแบบมันเอาอยู่เวลายืนทำงานไม่ต้องกังวลไม่ต้องลังเลเพราะยังไงก็มีส่วน L เนี่ยที่ปิดด้านข้างเอาไว้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีบุคคลภายนอกเข้ามาไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นส่วนตัวกว่าเนี่ยให้คุณได้แน่นอนสำหรับเคาน์เตอร์แบบตัว L นั่นเองสำหรับข้อที่สองนะคะพอมันมีมุม L เนี่ยนอกจากเป็นส่วนตัวมากขึ้นเนี่ยมันสามารถจัดโซนได้เป็นสัดส่วนสัดส่วนอย่างไรด้านหน้าเป็นไงคะคิดเงินนะคะรับสินค้ามาใส่ถุงต่างๆ นานา เอาของใส่ถุงเช็คสินค้ามี step บนแบบนี้อาจจะแกะสินค้าแล้วก็เช็คสินค้าได้ มีแท่นนะคะเซ็นสลิปนู่นนี่นั่นนะคะ อันเนี้ยเป็นไงคะจัดโซนการทำงานมีทั้งส่วนสูง มีส่วนเตี้ยในขณะเดียวกันนะคะ ตรงนี้เอาไว้เก็บเงิน ตรงนี้เอาไว้เก็บของ เพราะว่าอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะว่าตรงตู้ด้านข้างที่เรามาต่อเป็นตัว L เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ไว้วางจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่อง พี โอ เอส เท่านั้น ด้านล่างเขายังมีตู้มีลิ้นชักให้แบบนี้เวลาที่เรามีเป็นลักษณะเคาน์เตอร์ตัว L เนี่ยด้านข้างนะคะ มันไม่ใช่ว่าแค่จะมาเอาวางมาเพื่อมาเป็น L ซะอย่างนั้นเฉยๆนะคะ มันมีฟังก์ชันให้คุณเห็นไหมคะ มีตู้เอ่ยอะไรเอ่ยมีชั้นวางของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าแล้วเนี่ยมันยังจัดโซนจัดความเป็นสัดส่วนเป็นระเบียบในการทำงานได้ และเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเวลาเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เนี่ยมันได้ฟังก์ชันแบบเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องลองดูว่าอ๋อไอแบบนี้แหละที่ผมชอบเพราะว่าตรงที่คิดเงินเนี่ยนะของมันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นของแถมของสมนาคุณ หรือว่าต่างๆ นานาหรือลูกค้าหยิบสินค้ามาต้องมีของบางอย่างที่เราจะให้ร่วมไปกับลูกค้าด้วยนั่นนี่นั่น ผมต้องการที่เก็บของเยอะๆแล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเคาน์เตอร์ตัว L ตอบโจทย์การทำงานในลักษณะนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงข้อที่สามนะคะที่เคาน์เตอร์ตัว L ให้ได้มากกว่าเคาน์เตอร์แบบตรงนั่นก็คือ เราสามารถมีพื้นที่ทำงานสองด้าน ง่ายๆ เพียงแค่คุณหมุนตัวเท่านั้นเองนะคะหันด้านนี้ดูแลลูกค้าเซ็นบัตรเครดิตดูสินค้าเอาสินค้าใส่ถุงนั่นนี่นู่นต่างๆ นานา เพียงแค่คุณหันกลับมานะคะ นี่ถ้าเราเป็นนักเรียนก็แค่สั่งซ้ายหันปุ๊บปุ๊บได้ที่ทำงานอีกด้านหนึ่งเลย เราดูแลต้อนรับลูกค้า รับรองลูกค้าด้านหน้าเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิดเงินต่างๆ นานา เราแค่หันมาเราก็ยังมีพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งในการทำงานไม่ว่าจะเป็นคิดเงินทอนเงินเก็บเงินใส่ถุงเอาบิลของเราเองนี่แหละเก็บใส่ลิ้นชักไว้รอเคลียร์เวลาเราออกจากกะนั่นนี่นู่นต่างๆนะคะ แค่เราหมุนตัวเท่านั้นเองเวลาที่เป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นลักษณะตัว L เนี่ยเราจะสามารถทำงานแล้วก็ใช้ธุระเนี่ยได้ถึงสองฝั่ง โดยที่ไม่ได้ต้องแบบสมมุติถ้าเป็นแบบตรงเนาะมันมีด้านเดียวจริงๆหันด้านนี้มันก็มีแค่ตรงนี้ คุณหันด้านนี้คุณก็มีเคาน์เตอร์แค่ตรงนี้ เวลาเป็นเคาน์เตอร์แบบตรงเนี่ยบอกได้เลยว่า คือคุณจะไม่สามารถมีพื้นที่การทำงานสองด้านง่ายๆเพียงแค่หมุนตัวได้เท่าตัว L ยิ้มหันอยู่ตรงนี้ ยิ้มอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ มีลูกค้ามาต้องการที่จะคิดเงิน ยิ้มแค่หันหน้ามา ยิ้มก็ดูแลลูกค้าได้แล้วมันง่ายมันสะดวกนะคะสำหรับเคาน์เตอร์ตัว L เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดธุรกิจอะไรมันหลากหลาย มันแตกต่าง แต่ทุกธุรกิจอย่างหนึ่งที่เราทำนั่นก็คือเราต้องทำยังไงคะ <laughs> เราต้องเก็บเงิน <laughs> เราต้องเก็บเงินนะคะ สิ่งสิ่งหลักๆเลยคือเราต้องเก็บเงิน เราต้องคิดเงินลูกค้า แต่เราจะทำให้จุดคิดเงินของเราเนี่ย มันพอดีมันเหมาะสมกับการทำงานในกิจการของเราเนี่ยมันต้องเลือกแบบไหน วันนี้สมมุติว่ายิ้มเล่าให้ฟัง มันอาจจะยังไม่ได้แตกฉานในการแบบ เอ๊ะแล้วร้านร้านหนูจะต้องยังไงดีอะคะ มันอย่างน้อยๆยิ้มเชื่อว่าได้ไอเดียว่าเราอะอยากทำงานแบบไหน บางคนอยากทำงานด้านเดียวหน้าเดียวแน่นอนค่ะเรายืนที่ตรงๆแบบนี้ ไม่ต้องระวังข้าง ไม่ต้องระวังด้านซ้ายด้านขวาไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็ต้องการความสะดวกว่า บางครั้งในการทำงานของเราอะอาจจะไม่ได้ยืนเพื่อคิดเงินตรงนี้อย่างเดียว อาจจะต้องเดินออกไปจัดของบ้างหยิบของบ้างมองส่วนต่างๆ ดูแลภายในร้าน แต่เวลามีลูกค้ามาเราย้อนกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตรงแคชเชียร์เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะแบบสะดวกอะเดินเข้าทางนี้ก็ได้ เดินเข้าทางนั้นก็ได้ แล้วก็มองแค่ตรงนี้ ระวังแค่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ แบบตรงมันก็ตอบโจทย์เราแบบนี้แหละ แต่ถ้าอยากมีความเป็นสัดส่วนแล้วเราแบบอุ้ยนอกจากด้านหน้าแล้ว ฉันอยากได้พื้นที่อยากได้ฟังก์ชันอยากได้ตู้ด้านข้าง อยากจะแบบหันมาปุ๊บก็ยังมีพื้นที่ทำงานอีกด้านหนึ่งแบบ L มันก็ตอบโจทย์เรา มันมีเขาเรียกว่าข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ลองถามตัวเองว่าที่หน้าร้านของเราอะอยากจัดจุดคิดเงินในลักษณะไหน อยากได้แบบ L หรืออยากได้แบบตรง เรื่องสี เรื่องขนาดเอาไว้ข้างหลังก่อน เรามาเลือกก่อนว่าเราจะ L หรือว่าเราจะตรงดี เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ คือบอกตามตรงว่าแบบต่อให้ใหญ่มีพื้นที่มากเลยแต่ก็ L ไม่ได้นะ เพราะการทำงานยังไงก็ต้องตรงๆ หรือบางที่ยังไงก็ต้องเป็นตัว L ค่ะ เพราะว่ามีของเยอะจริงๆ แล้วต้องการที่จะจัดจบในบริเวณนี้เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าหน้าที่แคชเชียร์ต้องเป็นทุกอย่างภายในหน้าร้านเลย แบบ L อาจจะทำให้ความสมบูรณ์แบบในการทำงานมันเติมเต็มแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้น แต่แน่ๆ ไม่ว่าจะชอบแบบ L ชอบแบบตรงชอบแบบไหนนะคะ อยากให้ลูกค้าที่กำลังทำธุรกิจแล้วในธุรกิจของคุณต้องมีจุดคิดเงินต้องมีแคชเชียร์นะคะ ให้คุณคิดเลยว่าเออ L ก็ได้ ตรงก็ได้เลือกได้ แต่ว่าคุณจะซื้อของจากที่ไหนไม่ต้องเลือกนะคะ ซื้อที่ Mister Cashier ที่เดียวนะคะ ที่ที่มียิ้มให้บริการให้คำแนะนำมีสินค้าอย่างดี มีทีมช่างที่พร้อมจะผลิตงานให้คุณอย่างมาตรฐาน แล้วก็จัดส่งได้ทั่วประเทศ โดยคุณไม่ต้องประกอบงานเองเลยนะคะ แค่แกะวางคิดเงิน เก็บเงินต่อยอดธุรกิจของคุณได้เลย อยากจะได้คำแนะนำเกี่ยวกับเคาน์เตอร์แคชเชียร์แล้วมีความรู้สึกว่ายังลังเลในเรื่องของไซส์สีขนาด แล้วก็ที่สำคัญ เอ๊ะ วัสดุมันเป็นยังไงธุรกิจของเราเนี่ยสินค้าประมาณนี้ควรจะเลือกวัสดุแบบไหนนะคะ ปล่อยให้ความปวดหัวของคุณนะคะ อยู่กับคุณ <laughs> ไม่ใช่มาปรึกษาเรานะคะ ปล่อยให้ความปวดหัวของลูกค้านะคะ มันลดลงบรรเทาเบาบางด้วย Mister Cashier ติดต่อนะคะ เข้ามาพูดคุยกับเราในช่องทางไลน์ยิ้มรอดูแลลูกค้า ทุกธุรกิจทั่วประเทศไทยที่นี่ Mister Cashier ค่ะ